ครับผม Diy ทุกอย่างที่คิดได้นะครับ เอ่อวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการเปลี่ยนเบรกนะครับผ้าเบรกของรถไถเดินตาม คูโบต้าโครงสยาม หรือว่าโครง เอ็น ซี นะครับ เป็นโครง เอ็น ซี รุ่นที่สองนะครับ เป็น เอ่อโครงสยาม เอ็น ซี รุ่นที่สองนะครับ ตรงนี้ จะเป็นเบรกนะครับ มันจะมีน็อตอยู่สามตัว ก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าใครจะเปลี่ยนนะครับ เอ่อผมจะสาธิตให้ดูว่ามันจะเปลี่ยนยังไงนะครับ คลิปนี้ มันจะมีน็อตเบอร์เอ่อเบอร์สิบนะครับ ตรงนี้สามตัว เอ่อถ้าจะเปลี่ยนนะครับ เราต้องไปซื้ออะไหล่มานะครับ อะไหล่นี่ก็ต้องซื้อมาตามสเปคของโครงนะครับ เป็นโครงตาช้าง โครงสยาม เอ็น ซี นะครับ อ่ะ เรามาดูอะไหล่กันนะครับ อันนี้ก็คือปะเก็นนะครับ ปะเก็นฝาครอบเบรก อันนี้ก็คือรหัส อ่า รหัสสินค้าของเขานะครับ ต้องซื้อมาให้ถูกนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นผ้าเบรกนะครับ ขนาด สิบหกมิลลิเมตร สองชิ้นนะครับ อ่า ผ้าเบรกข้างในก็จะเป็นแบบนี้ อ่า มันจะ มันก็จะมี จะมีสปริงฟักเบรกด้วยครับ อ่า สปริงฟักเบรกนะ นี่สองตัว มันจะอยู่ในชุดฟักเบรกนะครับ เอามา เอามาใส่ในชุดฟักเบรกนะครับ นี่ครับ คือ คืออุปกรณ์ที่จะเปลี่ยนเบรกก็จะมีประมาณนี้ นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาทำการถอด ตรงนี้กันนะครับ ใช้แค่ประแจตัวนี้นะครับ เบอร์สิบ หมุนน็อตสามตัวนะครับ ออกมาแบบนี้ นี่ครับ ถอดน็อตออกมา ทั้งสามตัวเลยนะครับ โอเคครับ ถอดออกสามตัวแล้วมันก็จะดูข้างในกันเลยนะครับ มันมีอะไรบ้าง นี่ข้างในมันจะเป็นผ้าเบรกแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ปลดออกมาเลยครับ วิธีเปลี่ยนนะครับ เอาแต่ตัวนี้ออกมา และตัวนี้มันจะเป็นประเก็นนะครับ ประเก็นก็เขาก็มีขายนะครับ เฉพาะส่วน นี่ครับ แต่นี่ผมคงไม่ได้เปลี่ยนนะครับ จะมาสาธิตการแกะออกให้ดูเฉยๆครับ คือผ้าเบรกผมมันยังดีอยู่ครับ นี่ก็คือผ้าเบรกนะ เราก็แค่ตัวใหม่นะครับ ก็แกะออกมาแล้วก็ ประกอบ แล้วก็มาใส่แทนตรงนี้นะครับ วิธีถอดตัวนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นเหมือน เบรกทั่วๆไปนะครับ วิธีของผมผมจะใช้แบบนี้นะครับ นี่ หมุนไปแบบนี้ แล้วก็งัด แบบนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะหลุดออกแล้วนะครับ นี่มันก็จะออกมาแบบนี้ นี่คือผ้าเบรก นะครับ อ่าโอเคสมมติว่าเราประกอบ ตรงนี้แล้วนะครับตัวนี้เราสมมติว่าประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้ วิธีเอาใส่นะครับ จะเห็นมันมี มันจะมีบากตรงนี้นะครับ อันนึงสองด้านมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ด้านนี้ด้านด้านนี้จะมีขาออกมาแบบนี้นะครับฝั่งนี้มันจะมี อ่าเป็นเหมือน อ่าแบบนี้อย่างที่เห็นในภาพนะครับ วิธีเอาใส่นะครับ ตัวนี้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ตัวฝั่งนี้นะครับ เอามาใส่ด้านบนนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ใส่ด้านนี้นะครับ โอเคนะครับ วิธีใส่ก็ใส่แบบนี้เลยครับ เผื่อใครอยากจะทำเองนะครับ ผมก็ทำเองเหมือนกันนะครับ เผื่อใครอยากจะซ่อมเอง นี่เอาใส่แบบนี้ก่อนนะครับนี่ ดีใส่ แล้วก็ดันแบบนี้ครับแล้วก็เอา ไขควงนะงัดให้มันลงร่องแบบนี้ครับนี่ครับก็เข้าแล้ว นี่ แล้วเราลองกดดูครับ ว่ามันลื่นดีไหมครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นี่คือตอนเบรก นี่คือตอนไม่เบรกนะครับ โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับวิธีใส่ผ้าเบรกตัวผ้าเบรกนะครับมันจะมีสองแบบนะครับที่ผมสั่งมาผิดที่แรก ดีนะครับที่ไปเปลี่ยนมาได้ มันจะมีรุ่นสิบมิลลิเมตรกับสิบหกมิลลิเมตรนะครับถ้าเป็นรุ่นแรกรุ่นเก่ามันจะเป็นมันจะใช้ตัวสิบมิลลิเมตรแต่นี่มันเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นโครงมันมีโครง อินซีรุ่นใหม่กับรุ่นเก่านะครับ รุ่นนี้มันจะใส่สิบหกมิลลิเมตรนะครับความกว้างของผ้าเบรกนะครับ ความความหนานะครับความหนา ของผ้าเบรกแบบนี้ครับ วิธีประกอบก็ นี่ครับ ประกอบก็ ด้านนี้ชี้ลงล่างนะครับ ด้านนี้ชี้ลงล่างแบบนี้ อ่า ประกอบก็เหมือนเดิมครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่น็อต แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ โอเคนะครับพอเข้าใจนะครับแล้วก็ใส่น็อตขันเข้าไปเหมือนเดิม อ่าส่วนตัวนี้นะครับถ้าใครอยากจะเปลี่ยนมันจะมี อ่าตัวนี้อยู่นะครับก็ถอดออกตามปกติ นะครับก็จะใส่ไปแบบนี้ อ่าใส่น็อตเราก็ขันเข้าไป พอ อ่าถึงมือนะครับ เอ่อตัวน็อตมันจะเป็นเหมือนช่องหมุนด้วยไขควงได้นะครับ เอาเอาไขควงนี้ครับไขควงนี้ครับ หมุนเข้าไปแบบนี้เลยก็ได้ เพื่อความรวดเร็ว น็อตตัวนี้มันใช้บล็อกไม่ได้นะครับบล็อกเข้าไม่ได้ นี่ครับ แล้วเราก็ขันเข้าไปแบบนี้ อ่า นี่ครับ อ่าโอเคพอเราขันน็อตเข้าไปจนเสร็จหมดแล้วนะครับแล้วก็ลองกดดูนะ โอเคนะครับสำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรกของโครง เอ็น ซี โครงสยามนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เออสวัสดีครับ